เก่าผ่านใช้ ขายได้ 1,000 บาท 10 บาท 2 สีหมุนเวียน เหรียญรัชกาลที่ 9เหรียญ 10 บาท 2 สีหมุนเวียน เหรียญสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2531 สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เหรียญ 10 บาท 2 สีหมุนเวียน เหรียญรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2531 นับว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่ 1 ของเหรียญ 10 บาท 2 สีหมุนเวียน เหรียญ 10 บาท 2 สีหมุนเวียน ปีพ.ศ. 2531 มียอดจำนวนการผลิตออกมาอยู่ที่ราวสัก 60,200 เหรียญ ถือว่าเป็นยอดจำนวนการผลิตออกมาค่อนข้างน้อยกันเลยทีเดียว มียอดจำนวนการผลิตน้อยนักสะสมยก ให้เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม เป็นเหรียญที่นักสะสมนิยมเล่นหา มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญค่อนข้างแพงกันเลย FC ฮะท่านผู้ชมฮะ สำหรับ สภาพผ่านการใช้งานสภาพผ่านการใช้งานใครที่มีฮะ ก็ป.ปลาขึ้นหน้าปกคลิปว่าผ่านการใช้งานขายได้เหรียญละ 1,000 บาทก็ดูในคลิปด้วยสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานช่องป.ปลารับซื้อ 1,000 บาทนั้นก็คงจะต้องเป็นผ่านการใช้งานขอบค่อนข้างจะสมบูรณ์กันพอสมควร เหรียญผ่านการใช้งานมีทั้งสภาพ ค่อนข้างจะต่ำกว่าเกรด C หรือไม่ก็เกรด C หรือไม่ก็เกรด B ตามมาสำหรับเกรด A ก็คงจะเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแต่คลิปนี้ป.ปลาจะไม่พูดถึงเหรียญไม่ผ่านการใช้งานใครมีก็สามารถติดต่อได้ท่านผู้ชมสำหรับไม่ผ่านการใช้งานแต่คลิปนี้มากันสั้นๆ มากันสั้นๆท่านผู้ชมฮะสำหรับการมาตามหาตามประกาศรับซื้อ เหรียญ10 บาท 2 สีหมุนเวียนปีพ.ศ. 2531 สภาพเหรียญผ่านใช้สภาพเหรียญผ่านการใช้งานใครที่มีลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาดูฮะหากว่าเหรียญผ่านการใช้งานขอบค่อนข้างจะ ไม่แย่เจอเกินไปนักไม่แย่จนเกินไปนัก กลางเหรียญหน้าหน้าด้านหลังไม่แย่จนเกินไปอยู่ในสภาพเหรียญผ่านการใช้งานแล้ว ส่งต่อได้ช่องป.ปลายินดีรับซื้อเหรียญของท่าน อาจได้ราคาเหรียญละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานท่านผู้ชมหากมีสภาพ มีตำหนิ ถูกของแข็งกระทบกระแทกกระทั่งจนเหรียญกระเทือนท่านผู้ชมฮะก็อาจจะ ไม่ถึง 1,000 บาทนะ ถ้ามีรอยแผลเป็นมีตำหนิก็อาจจะเป็น900 800อาจลงไปถึง700 600 บาทกันเลยทีเดียวหากสภาพแย่กว่า600 700 บาทอาจจะซื้อขายกันไม่ได้ในช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณฉะนั้นก็ไปศึกษาด้วยท่านผู้ชมสำหรับเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนปีพ.ศ. 2531 ป.ปลาเชื่อว่าบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะถืออยู่สำหรับเหรียญ ผ่านการใช้งาน10 บาท2สีปีพ.ศ. 2531 ลองดูท่านผู้ชมใครที่มีนะฮะสำหรับ10 บาท2สี หมุนเวียนปีพ.ศ. 2531 ผ่านการใช้งานสภาพดีตกลงกันได้ป.ปลารับซื้อเหรียญละ 1,000 บาท หากเป็นสภาพผ่านการใช้งานแย่ๆป.ปลาก็บอกแล้วว่าราคาอาจจะไปที่ลงไปที่900 800 700 600นี่คือราคาเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 สภาพผ่านการใช้งานหรือใครมีสภาพไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะราคา 2,000 ลด มาเรื่อยตามสภาพผิวเหรียญ 1,900 1,800 1,700 1,600 1,500 1,400 1,300 ก็เคยซื้อมาแล้วสำหรับเหรียญสภาพใหม่ดูดีท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานน้อยจนถึงผ่าน ไม่ผ่านการใช้งานเลยก็ต้องตรวจดูตามสภาพก็ประมาณนั้นสำหรับ10 บาท2สีปีพ.ศ. 2531 ก็ใครที่มีฮะหากต้องการแบ่งขายลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคา add ไลน์ PA119922 แล้วอีกไลน์หนึ่งก็ p.PA333 ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคา หากเราตกลงกันได้ป.ปลายินดีรับซื้อเหรียญของท่านท่านผู้ชมฮะฝากขอบคุณเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ